เรื่องราวเริ่มต้นที่ในปี 1947 อินเดียกับปากีสถานได้มีความขัดแย้งกันจนทำให้ผู้คนต่างเดือดร้อนหลายพันครอบครัวต้องอพยพหลบหนีจากความโหดร้ายนี้และครอบครัวของแมรี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับผลกระทบซึ่งแม่ของแมรี่นั้นก็ดันมาเสียไปจากโรคร้ายอย่างกระทันหันและวันต่อมาพ่อของเธอก็ตายตามแม่ไปติดๆแมรี่จึงต้องสูญเสียพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันชีวิตลูกคุณหนูของแมรี่จึงเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเอาชีวิตรอดได้โดยการกินเศษอาหารภายในบ้านโชคดีที่ความช่วยเหลือยังมาถึงแมรี่เธอจึงได้ถูกส่งตัวไปที่อังกฤษเพื่อไปอยู่กับคุณลุงเครเวนสามีของพี่สาวแม่ของเธอเมื่อแมรี่เดินทางไปถึงคฤหาสน์คุณนายเมดล็อกแม่บ้านประจำคฤหาสน์ก็ได้แนะนำเรื่องต่างๆเกี่ยวกับบ้านหลังนี้พร้อมกับพาแมรี่ไปที่ห้องแมรี่นั้นรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างมากแต่เธอก็มีวิธีทำให้เธอมีความสุขโดยการใช้ความฝันของเธอออกไปวิ่งเล่นแต่แล้วขณะที่แมรี่กำลังฝันอยู่เธอก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นจากเสียงใครบางคนที่ดังแว่วขึ้นมาแมรี่จึงพยายามตะโกนถามว่าใครแต่ก็ไม่มีใครขานตอบรับเธอจึงรวบรวมความกล้าเดินตามเสียงนั้นออกไปแต่แล้วเธอก็กลับไม่พบอะไรเลยวันต่อมาแม่บ้านมาธาก็ได้นำอาหารมาให้แมรี่แมรี่จึงได้บอกมาธาว่าหนูได้ยินเสียงแปลกๆทั้งคร่ำครวญทั้งกรีดร้องมาธาจึงได้บอกเธอว่าที่เธอได้ยินมันเป็นเพียงแค่เสียงลมน่ะแมรี่จึงได้เดินไปดูอาหารเมื่อแมรี่เห็นว่ามันเป็นแค่โจ๊กเธอจึงบ่นออกมาว่าหนูไม่กินโจ๊กอาหารเช้าหนูกินเบคอนกับไข่มาธาก็บอกเธอว่าตอนนี้เรามีแค่นี้จนแมรี่รู้สึกโมโหแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเธอก็ออกไปเล่นข้างนอกคนเดียวจนเธอได้บังเอิญเห็นใครบางคนที่เธอคาดว่าน่าจะเป็นดิคอนน้องชายของแม่บ้านมาธาเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปทักทายเขาแต่แล้วอยู่ๆเขาก็หายไปในหมอกหนาแมรี่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรจากนั้นแมรี่ก็ได้ไปนั่งพักทานข้าวกลางวันเธอก็รู้สึกไม่พอใจอีกกับแฮมที่เนื้อน้อยๆเธอจึงได้โยนแฮมชิ้นนั้นทิ้งไปสักพักหนึ่งสุนัขสภาพมอมแมมก็ได้ตรงเข้ามากินแฮมที่แมรี่โยนทิ้งและมันยังพยายามจะเข้าใกล้แมรี่แมรี่จึงดุมันออกมาชุดใหญ่จนสุนัขตัวนั้นยอมวิ่งหนีออกไปในกลางดึกคืนนั้นแมรี่ก็ได้ฝันอีกแต่แล้วเธอก็ได้ถูกปลุกด้วยเสียงแปลกๆอีกครั้งเธอจึงยิ่งรู้สึกสงสัยวันต่อมาด้วยความเหงาของแมรี่เธอจึงได้ตัดสินใจจะผูกมิตรกับสุนัขตัวนั้นเธอจึงได้นำแฮมโยนให้มันอีกเมื่อสุนัขวิ่งออกมากินแฮมแมรี่ก็พูดคุยกับสุนัขตัวนั้นแถมยังตั้งชื่อให้มันว่าเจลไมมาชื่อเดียวกับตุ๊กตาของเธอแล้วแมรี่ก็ได้วิ่งเล่นกับเจลไมมาอย่างสนุกสนานจนเจลไมมาได้วิ่งนำทางเธอไปถึงที่กำแพงแปลกๆแถมมันยังได้มุดเข้าไปในกำแพงนั้นแมรี่จึงรู้สึกแปลกใจและลังเลเล็กน้อยว่าจะเข้าไปดีไหมแต่แล้วคุณนายเมดล็อกก็ได้เรียกให้แมรี่กลับไป เมื่อเวลาค่ำมาถึง คราวนี้แมรี่ได้ลองตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปอีกครั้ง จนเธอได้พบกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งตัวขาวซีดๆและไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เด็กผู้ชายคนนั้นที่เห็นว่าแมรี่แอบอยู่ข้างนอก เขาจึงได้คิดว่าแมรี่เป็นลูกของสาวใช้คนหนึ่ง แมรี่จึงได้รีบเข้าไปบอกเขาว่า ฉันเป็นลูกของน้องสาวคุณนายของบ้านหลังนี้ นายควรจะให้เกียรติฉัน เด็กชายคนนั้นจึงได้พูดว่า ฉันชื่อคอลินเคลเวนเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านหลังนี้ แมรี่จึงถึงกับพูดไม่ออกและยิ้มออกมาเมื่อรู้ว่าพวกเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน จากนั้นแมรี่ก็ได้หลับฝันถึงพ่อของเธอ มันเป็นฝันที่ดีมาก แต่แล้วเธอก็ต้องถูกปลุกขึ้นจากฝัน เพราะคุณลุงเคลเวนต้องการพบเธอ ซึ่งแมรี่ในวันนี้นั้นก็สามารถเริ่มปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้ เธอยอมกินอาหาร และเริ่มพูดคุยกับแม่บ้านมาธาได้ดีกว่าเดิม สักพักหนึ่งคุณนายเมดล็อกก็ได้พาแมรี่ไปหาคุณลุงเคลเวน คุณลุงนั้นก็ได้ตั้งใจจะหาโรงเรียนประจำให้แมรี่เข้าเรียน แต่แมรี่ก็ปฏิเสธ เพราะเธอต้องการที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองก่อน คุณลุงจึงได้ตัดสินใจ และพูดออกมาว่า ถ้าเธอสร้างปัญหาให้ฉัน ฉันจะส่งเธอไปอยู่โรงเรียนประจำทันที แมรี่ก็ตกลง แล้วแมรี่ก็ออกไปวิ่งเล่นกับเจลไมมาขณะที่พวกเขาวิ่งเล่นกัน เจลไมล่าก็บังเอิญวิ่งไปติดกับกับดักเข้า มันจึงร้องออกมาอย่างเจ็บปวด แมรี่ก็ตกใจมาก แล้วเธอก็พยายามช่วยนำขาของเจลไมมาออกมา และเมื่อขาของเจลไมมาหลุดออกมาได้ มันกลับวิ่งหนีแมรี่ไป แมรี่จึงรีบวิ่งตามเจลไมมาไป จนไปถึงที่กำแพงแปลกๆอีกครั้ง คราวนี้แมรี่ได้ตัดสินใจปีนข้ามกำแพงนั้นไป เมื่อเธอปีนขึ้นไปถึงด้านบนกำแพง เธอก็พลัดตกลงมาอีกฝั่ง สภาพของเธอจึงมอมแมมมากเลอะดินไปหมด แล้วแมรี่ก็พยายามเรียกหาเจลไมมาและลองเดินสำรวจที่แห่งนั้นสักพักหนึ่งเธอก็ได้ยินเสียงเห่าของเจลไมมาเธอจึงรีบวิ่งตามเสียงไป แถมเธอยังได้ลงทุนว่ายน้ำข้ามลำธารเล็กๆ เพื่อไปหาเจลไมมาแมรี่นั้นก็พยายามพูดบอกเจลไมมาว่า เธออยากช่วยทำแผลให้ แต่เจลไมมาก็ทำท่าทางเหมือนไม่อยากให้ช่วย แมรี่จึงได้ตัดสินใจสำรวจที่แห่งนี้ก่อน แมรี่ได้วิ่งเข้าไปดูความมหัศจรรย์ของสวนลับนี้อย่างตื่นตาตื่นใจ เธอได้เดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนได้พบกับนกน้อยตัวหนึ่ง ที่กำลังทำท่าทางให้แมรี่ตามมา จนแมรี่ได้พบกับกุญแจเก่าๆดอกหนึ่งสักพักหนึ่งคุณนายเมดล็อกก็เรียกแมรี่ แมรี่จึงต้องรีบกลับออกไป ในกลางดึกคืนนั้น แมรี่ก็ได้ยินเสียงคอรินถกเถียงกับคุณนายเมดล็อกเรื่องกินยา เธอจึงได้ลองให้คุณนายเมดล็อกออกไป และเข้าไปหาคอริน แมรี่นั้นได้พยายามกวนคอรินเล่น เพื่อไม่ให้เขาร้องไห้ เธอได้ตรงไปนั่งที่เก้าอี้วีลแชร์ของคอริน คอรินก็พยายามดุและห้ามแมรี่ แต่แมรี่ก็ไม่ฟัง แล้วแมรี่ก็ชวนเขาคุยจนได้รู้ว่าคอรินกำลังจะตายแมรี่จึงได้เอ่ยชวนคอรินให้ออกไปที่สวนลับด้วยกันเพราะยังไงก่อนตายเธอก็อยากให้เขาไปเจอโลกภายนอกบ้างแต่คอรินก็ปฏิเสธแมรี่จึงได้ออกไปเดินสำรวจภายในคฤหาสน์นี้แทนจนเธอได้พบกับห้องลับห้องหนึ่งที่ภายในห้องเต็มไปด้วยชุดสวยๆและเครื่องประดับมากมายพร้อมกับรูปของแม่กับพี่สาวแมรี่จึงได้ลองสวมชุดและเครื่องประดับนั้นเล่นอย่างชอบใจจนเธอเผลอนำสร้อยไข่มุกออกมาด้วยวันต่อมาแมรี่ก็รีบวิ่งไปหาเจลไมมาระหว่างทางเธอก็ได้บังเอิญพบกับดิคอนอีกครั้งทั้งสองจึงได้พูดคุยกันและเมื่อดิคอนรู้ว่าเจลไมมาบาดเจ็บเขาจึงได้อาส
วันนี้ Giant Slot ขอนำเสนอโปรร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ กับโปรฝาก 39 บาทรับถึง 100 บาท และโปรโดนใจขาใหญ่ทั้งหลาย นั่นก็คือโปรรับ 30% ของยอดฝาก มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ที่คอมเมนต์เลยจ้า ย้ำนะคะ อยู่ที่คอมเมนต์จ้า
จะรักษามันให้แมรี่จึงได้พูดว่านายต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนดิคอนก็ให้สัญญาด้วยเกียรติของเขาแมรี่จึงได้พาดิคอนเข้าไปในสวนลับดิคอนก็ตื่นตาตื่นใจมากแล้วเขาก็ได้ลงมือช่วยทำแผลให้เจลไมมาหลังจากนั้นแมรี่ก็ได้มาเล่าเรื่องราวที่เธอเจอในสวนลับให้คอรินฟังแถมแมรี่ได้พาคอรินไปที่ห้องลับในคฤหาสน์ด้วยแล้วเธอก็ได้นำรูปแม่ของเธอกับแม่ของคอลีนตอนอยู่ในสวนแห่งความลับออกมาให้คอลีนดูเพราะแมรี่นั้นอยากให้คอลีนลองเปิดใจและยอมไปที่สวนแต่คอลีนก็ไม่ยอมเปิดใจง่ายๆต่อว่าแมรี่ออกมาชุดใหญ่จนแมรี่ต้องใช้มือปิดปากคอลีนคอลีนก็พยายามขัดขืนจนทั้งคู่ล้มลงไปแมรี่ที่สังเกตเห็นว่าหลังของคอลีนไม่ได้ค่อมอย่างที่เขาคิดเธอจึงได้พูดบอกเขาแต่คอลีนก็ยังยืนยันที่จะเชื่อว่าเขาหลังค่อมแมรี่จึงบอกเขาว่าหลังนายเหมือนกับของฉันเลยฉันสาบานจริงๆคอรีนจึงเงียบไปแล้วแมรี่ก็พยุงคอรีนขึ้นมาบนเก้าอี้วันต่อมาแมรี่ก็ได้ไปที่สวนลับอีกแล้วเธอก็ได้พบว่าเจลไมม่ามีอาการดีขึ้นเยอะมากเธอจึงได้คิดว่าที่อาการของเจลไมม่าดีขึ้นเร็วขนาดนี้เป็นเพราะเวทมนต์ของสวนนี้แน่ๆทันใดนั้นเหล่าดอกไม้ในสวนก็ค่อยๆผลิบานออกมาแมรี่กับดิคอนจึงวิ่งเล่นไปด้วยกันอย่างสนุกสนานจนได้บังเอิญไปพบกับประตูทางเข้าสวนลับแมรี่จึงใช้กุญแจที่ได้มาเปิดประตูนั้นจากนั้นแมรี่ก็พาดิคอนมาหาคอรีนเพื่อมาพาตัวเขาไปที่สวนลับคอรีนนั้นก็ได้แหกปากร้องโวยวายไม่ยอมไป แต่แมรี่ก็ขู่เขาว่าร้องสิแล้วนายจะไม่ได้เจอฉันอีกคอรีนจึงเงียบไปแล้วดีคอนก็พาคอรีนขึ้นวีลแชร์และพาเขาออกไปที่สวนจนได้ระหว่างทางคอรีนก็อ้างโน่นอ้างนี่ไม่ยอมอยู่แต่เมื่อเขาได้เข้าไปในสวนลับเขาก็ต้องถึงกับตะลึงในความสวยงามของดอกไม้ที่เขาเพิ่งจะเคยเห็นรอยยิ้มจึงค่อยๆปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของเขาและพวกเขาทั้งสามก็มานั่งคุยเล่นกันเจ้าไมมาก็ได้วิ่งมากินอาหารจากมือคอรีนด้วยคอรีนก็รู้สึกตื่นเต้นกับความแปลกใหม่นี้มากจากนั้นแมรี่ก็รีบพาคอรีนกลับไปที่ห้องเพื่อไม่ให้ถูกคุณนายเม็ดล็อกดุแต่แล้วแมรี่ก็ถูกคุณนายเม็ดล็อกดุอยู่ดีเพราะคุณนายเม็ดล็อกดันเจอสร้อยไข่มุกที่แมรี่เผลอนำออกมาจากห้องลับนั้นคุณนายเม็ดล็อกจึงได้นำเรื่องนี้ไปฟ้องกับคุณลุงแถมยังฟ้องเรื่องให้เธอพาคอรีนออกไปข้างนอกอีกคุณลุงจึงหัวเสียมากสั่งคุณนายเม็ดล็อกให้รีบหาโรงเรียนประจำให้แมรี่แมรี่จึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจเธอจึงพยายามจะพังของในห้องนั้นจนเธอได้บังเอิญพบกับจดหมายที่ถูกซ่อนไว้มันเป็นจดหมายที่แม่ของเธอเขียนส่งมาให้พี่สาวหรือแม่ของคอรินจนเธอได้รู้ความจริงว่าที่จริงแล้วสวนลับนี้เป็นสวนของคุณป้าเกรซแม่ของคอรินวันต่อมาแมรี่ก็ได้นำจดหมายรีบวิ่งตรงเข้าไปในสวนลับเพราะเธอได้รู้แล้วว่าสวนนี้ยังมีความลับมากกว่านั้นเพราะก่อนที่เกรซจะตายเธอได้มาที่สวนลับนี้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่พร้อมกับแม่ของแมรี่และสาเหตุที่สวนนี้ถูกปิดตายเป็นเพราะคุณลุงทนรับความทรงจำเกี่ยวกับเกรซไม่ไหวมันเจ็บปวดมากเกินไปแมรี่ที่ชอบสวนนี้มากๆจึงได้ตัดสินใจจะรักษาคอรีนเพื่อคุณป้าเกรซให้ได้จากนั้นแมรี่ก็ได้แอบสังเกตคุณนายเมดล็อกและเมื่อเธอเห็นว่าคุณนายเมดล็อกออกไปข้างนอกแล้วเธอจึงได้แอบพาคอรีนไปที่สวนอีกครั้งคราวนี้แมรี่กับดิคอนได้พาคอรีนไปแช่น้ำที่ลำธารคอรีนก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองจะทรงตัวได้ไหมแต่แล้วเขาก็สามารถทำได้และสนุกไปกับมันจากนั้นแมรี่ก็ได้พาคอรีนไปที่ต้นไม้ใหญ่คอรีนก็ร้องโวยวายออกมาเพราะเขาทนไม่ไหวจริงๆที่จะต้องไปที่แม่เขาตายแมรี่จึงได้พูดกับเขาว่านายไม่เข้าใจหรอท่านตายที่นี่เพราะมันสวยงามท่านเลยทำให้ที่นี่มีเวทมนต์แต่คอรีนก็ทนไม่ไหวยังยืนยันจะกลับไปดิคอนจึงจำเป็นต้องพาเขากลับไปและขณะที่ทั้งสามกำลังเดินกลับไปนั้นต้นไม้และดอกไม้ก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาลงแมรี่จึงกลับไปนั่งอ่านจดหมายที่ห้องต่อสักพักหนึ่งลมก็ได้พัดเข้ามาทำให้จดหมายฟุ้งกระจายไปหมดแล้วอยู่ๆแมรี่ก็พลันเห็นแม่ของเธอกำลังยืนมองเธออยู่แมรี่จึงได้นึกถึงความหลังตอนที่เธอโกรธแม่มากๆที่แม่ไม่สบายและไม่ยอมให้เธอเข้าใกล้จนแมรี่พูดขอให้แม่ตายไปซะเธอจึงได้พูดออกมาว่าหนูขอโทษตอนนั้นหนูไม่เข้าใจ จากนั้นแมรี่ก็ได้นำข้อความทั้งหมดในจดหมายมาพูดให้คอลีนฟัง เรื่องที่คุณลุงนำความกลัวจากอาการป่วยของเกรซมาลงที่คอลีน จนเกรซกลัวว่าคุณลุงจะทำลายคอลีนตอนที่เธอจากไป ซึ่งเมื่อคอลีนได้ยินแบบนั้น เขาก็ถึงกับเดินมาเปิดประตูเองได้ แต่แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ล้มลง แมรี่จึงยิ้มออกมา แล้วพูดว่านายเดินมา คอลีนจึงได้หันไปมองขาตัวเอง แล้วก็ยิ้มออกมาเหมือนกัน เขาจึงได้ยอมกลับไปที่สวนลับอีกครั้ง พวกเขาก็ได้มานั่งอ่านจดหมายทั้งหมดด้วยกัน จนได้รู้เรื่องราวของแม่มากขึ้น ได้รู้ว่าแม่รักพวกเขาแค่ไหน แต่แล้วสักพักหนึ่งคุณนายเมดล็อกก็ได้เรียกให้แมรี่ไปพบ เพราะคุณนายหาโรงเรียนประจำให้แมรี่ได้แล้ว เธอจึงได้บอกให้แมรี่เตรียมตัวย้ายไปในวันพรุ่งนี้ แมรี่จึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เพราะเธอยังทำไม่สำเร็จ เธอจึงได้รีบวิ่งไปหาคุณลุง และบอกคุณลุงว่าคอลีนต้องออกไปใช้ชีวิต บ้านนี้ก็เหมือนกับคุกสำหรับเขา คุณลุงก็ได้แต่นิ่งไป ในกลางดึกคืนนั้น คุณลุงก็ได้ดื่มอย่างหนักและครุ่นคิดเรื่องที่แมรี่พูด แต่แล้วสักพักหนึ่งไฟในห้องก็ดับลง เขาจึงได้พยายามจุดเทียนไข แต่แล้วไฟก็ดันตกใส่ข้าวของของเขาด้วย ไฟจึงเริ่มลุกลาม จนเช้าวันต่อมาไฟได้ไหม้ไปทั้งคฤหาสน์แมรี่ที่เห็นแบบนั้นจึงรวบรวมความกล้า วิ่งเข้าไปช่วยคุณลุง ซึ่งคุณลุงนั้นตอนนี้ได้ตรงมาที่ห้องของคอลีน แมรี่จึงพยายามบอกให้คุณลุงรู้ว่าคอลีนปลอดภัย แล้วเธอก็พยายามพาคุณลุงออกไป แต่คุณลุงก็วิ่งไปต่อไม่ไหว เขาจึงได้บอกให้แมรี่รีบวิ่งออกไป แต่แมรี่ก็ไม่ยอมไป พยายามจะช่วยคุณลุงให้ได้ สักพักหนึ่งคุณลุงจึงได้เห็นภาพภรรยาของเขา มาจับมือเขาพยุงเขาลุกขึ้น และวิ่งนำออกไป คุณลุงจึงมีแรงวิ่งไปต่อ จนทั้งสองสามารถหนีออกมาจากกองไฟได้ จากนั้นแมรี่ก็ได้พาคุณลุงไปที่สวนลับเพื่อไปหาคอรีน คุณลุงที่ได้เห็นสภาพคอรีนในสวนนั้น ก็รู้สึกมีความสุขมาก เขาจึงได้เริ่มกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง แต่คอรีนที่คิดว่าพ่อจะมาพาตัวเขากลับไป เขาจึงได้พยายามลุกขึ้น และลองเดินให้พ่อดู ด้วยเวทมนต์ปริศนาของสวนนี้ จนคุณลุงรู้สึกทึ่งมากๆ แล้วคุณลุงก็กล่าวขอโทษคอรีน คอรีนก็ไม่ถือโทษโกรธพ่อ ทั้งสองจะได้ปรับความเข้าใจกัน และรักกันมากขึ้น หลังจากนั้นมาชีวิตทุกคนจึงมีแต่ความสุข มีชีวิตชีวา ล่าเริงแจ่มใสณคฤหาสน์และสวนลับแห่งนี้ แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง